โดนฝน
นี่ฮะอันนี้เป็นรวงข้าวของกข41นะครับ เราดูยังไงบ้างครับคุณบอยพูดถึงรวงข้าว อะไรเงี้ยครับเมล็ดข้าว
ก็จับดูทุกเมล็ดนะครับ
ครับผม
ว่ามีเม็ดลีบไหมแต่อันนี้ก็คือ
ครับ
ถือว่าเกือบ 100% นะครับ
ครับผม
ออกโดนฝนทุกวันครับตั้งแต่ ก่อนสลัดเกสรครับฝนตกใส่ทุกวัน
ครับผม ครับ อุ้ยแต่รวงก็ยังสวยอยู่เลยนะคุณบอย
ยังสวยครับ
นี่ฮะ
ไม่มีเม็ดด่างเม็ดดำ
ครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการดูแลเอาใจใส่และเลือกปุ๋ยที่จะมาใช้มาเติมด้วยนะอันนี้ผมว่านะ
ครับ
แล้วก็ แต่ละสูตรแต่ละช่วงมันก็มีความสำคัญนะคุณบอยแต่ที่อันนี้ที่คุณบอยเอามาใช้กับแปลงเนี่ยไอตัวปุ๋ยเม็ดชัวร์เพาเวอร์นี่คืออันนี้ก็คือ
ครับ
ใส่แค่รอบเดียว
รอบเดียวครับ
นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นนาแรกด้วยใช่ไหมที่คุณบอยมาทำเนาะเพราะก่อนหน้านี้คุณแม่ของคุณบอยเขาทำอยู่
ครับใช่ครับ
เนี่ย ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะฮะโอ้แต่สวยมากเลยคุณบอยนี่ถ่ายอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้คุณบอย